เซ็นให้หน่อย
กี่ใบ ห้าใบ จะห้าใบ
ห้าเองเหรอ
โลมีปากกาหรือเปล่า ให้น้องเซ็นให้บ้าง
เดี๋ยวขอส่งเสื้อให้หน่อยได้ไหมส่งเสื้อให้หน่อยได้ไหมขอถ่ายรูปหน่อย
แกม ป้ายืมปากกาบ้างดิแกม โอ้โหมาดิเซ็นใหญ่
มาถ่ายด้วยกันเลยก็ได้
แกมป้ายืมปากกาบ้างดิ
เอานะ นะครับหนึ่งสองสาม
เหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อน อ๋อมีปากกาไหม แต่ตรงหน้าผาก อุ้ยน่ารัก เด็กฉัน มันจิ้นกัน